สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมเอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซอง
จ้ะ
ที่เสียงเป็นอ้อยๆนี่พ่อแม่นหนังดิ
เป็นจังได
ออกไปตามเลขมาแดดก็ฮ้อนฮ้อน เป็นหยังก้อยฮ้อนคักฮ้อนแน่ป่านนี้คุณพ่อคุณแม่
คักอีหลี เพราะมันซ้อมตกนรกเดียวนี่
เกินละลายเนาะ มึงแน่หน้าดำหน้าแลเบิด ผู้รอๆน่ะ
อ่ะ
หน้าดำหน้าแลเบิด
คนน่ะ
เงือดไหลฮ้อนคักฮ้อนแน่
ฮ้อนอีหลีโอ้ยไอ้จัง
ตามหาก็ตามหาเนี่ย พอเถียงนาเฮี้ยน
อ่ะ โอ้ไปตามหาพ่อแดงนาเฮี้ยนบ่มื้อนี่
ตามหาพอเถียงนาเฮี้ยน
จ้า
โอ้
เราเห็นเพิ่นบ่ล่ะมื้อนี่
เห็นละเนาะบ่เห็นจังใด พ่อบอกว่าฝัน อันนี้ ฝันสามเทียแล้ว
ตั้งแต่เฮาบ่ได้ไปตามนี่ฝันสามเที่ยแล้ว
ฝันสามเทียแล้วฝันสามคืนซ้อนมาสั่น
โอ้
ฝันสามคืนติด
ย
บัดนี้คุยกันจังไดฮู้บ่
จ้า
คุยกับ คุณพ่อเถียงนาเฮี้ยนนะคุณพ่อคุณแม่
ว่าจังได
เป็นหยังเฮาคือตีบ่ถือว่าสั่น อุตส่าห์เจ้าที่น่ะมาซ้ำใส่หูว่าไอ้เอียงก็เจ้าที่มีสามคนเด้อน่ะ
จ้า
เจ้าที่น่ะก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วเจ้าที่น่ะ
เออ เธอตีเป็นเก่าแม่นบ่
เฮาตีพุ่มนั่นเด้
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นพุ่มจะเป็นเก้าแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าที่จะเป็นเจ็ดจังซี่บ่
เอากับคำว่าเจ้าที่น่ะเด้เจ้าที่
อ๋อเจ้าจังซี่นะบ่
เจ้าที่
อือ
เป็นหยังเฮาเป็นหยังเฮาคือบ่ตีเจ้าที่เป็นเจ็ดว่าซั่นกับพ่อนะ โอ้ ก็เลยบอกพ่อไปว่า กะมี FC ตีอยู่นี่ล่ะพ่อว่าซั่น
แม่นจ้ะแม่น
อยู่ในคอมเมนต์น่ะมีคุณพ่อคุณแม่ตีอยู่
หนูเห็นอยู่
โอ้เอ้าก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าฝันพ่อแม่นมากๆนะครับ FC ครับ
จ้า
ที่พ่อให้มากก็คือเด่นแห้งๆนี่คือ3 เนาะเพราะว่ามีภูมิน่ะเป็นผู้ชายเจ้าที่น่ะ
แม่นจ้ะ
มาบอกว่า เจ้าที่อยู่นี่มี3คนเด้อ
จ้า
พ่อก็เลยให้เด่นไปที่3 แต่จับคู่มากน่ะมี35กับ
จ้า จ้า
39นะครับผมแต่ก็มี FC ที่เอาความฝันพ่อนี่ไปตีถือกอยู่ดิ
แม่นจ้า
เพิ่นโทรมาหาบุญนำโชคอยู่เอาไปตีถือกอยู่ถ้าผู้ใดนะครับมีจิตศรัทธาเนาะ ที่ได้โชคได้มันกับพ่อเนาะอยากไอ้ซอยพ่อเห็นว่าเพิ่นอยากได้มอไซค์คันหนึ่งมาสั่น
แม่นจ้า
ก็ลองเบิ่งเอาถ้ามีคน มีจิตศรัทธาได้โชคได้หมานกับพ่ออันนี้ก็คือบัญชีของเมียพ่อนะครับผม
จ้า จ้า
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ นี่คือบัญชีของเมียพ่อ 020 402 952 517 ธนาคารออมสินนะครับ
จ้า
นางดวงรัตน์นะครับผมอันนี้คือเบอร์บัญชีเมียพ่อเนาะ
แม่นจ้า
สำหรับผู้ได้โชคได้มานกับพ่อ เอาบาทนี้ มาเว่าความฝันให้ฟัง พ่อบอกว่า ช่วงที่พ่อได้ไปหาพ่อนะที่หาพ่อบ่เห็นนั่นล่ะ
จ้ะ
ฝัน3คืนซ้อน
อื
นะครับ
ม
ฝัน3คืนซ้อนแต่ฟังพ่อเว้าแล้วนี่ ฝันคืนที่3ผุนดิ ค่อยแบบว่าเป็นชัดเจน
อืม
แต่สิเว้าคร่าวๆคืนแรกกับคืนสองให้ฟังก่อน
จ้ะ
สิสรุปมานะเอาง่ายๆว่าสิสรุป ฝันคืนแรกกับฝันคืนที่สองแต่ขั้นสิให้เว้ายาวเลยนะ เวลาคือสิ2 ชั่วโมงนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่
เพราะว่าตั้งแต่ไปฟังพ่อมากอะ บ่หน่อยคือกันนะคะตั้งใจฟังพ่อกันเล่าอย่างละเอียดแต่ว่าบุญนำโชคจะสรุปให้กระชับลงเนาะเพื่อคุณพ่อคุณแม่สิได้บ่ต้องสับสนแล้วก็เวลาก็สิได้
แมน แมน แมน
น้อยๆ
ครับ
นะคะ
อ่ะเนาะสำหรับพ่อนะครับพ่อฝัน นาสิเป็นขึ้นหลังวันพระนะครับผมขึ้นหลังวันพระฝันวันพระนี่จากมือแล้วแต่ผ่านมานี่
จ้ะ สิบ่สองมื้อบ่เธอบ่แม่นฝันก่อนคืนวันพระบ่
นาสิกรขึ้นวันพระนั่นละประมาณนี้ละ
จ้ะ
ฝันขึ้นแรกพ่อบอกว่านะครับผม ได้ขับรถขับรถไผกับบลูนะครับขับรถไผกับบลู เหยียบคันเร่งกับถอยหลัง
จ้ะ
เป็นเกียร์ออโต้นะ
จ้ะจ้ะ
เหยียบคันเร่งกับถอยหลังถอยจาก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 ไป สิเหยียบเบรกกับแห้งถอยแห้งออกไปก็เก่า
อืม
คือสิเหยียบคันเร่งกับถอยหลังสิเหยียบเบรกกับถอยหลัง
จ้ะ
รถนี่ถอยจาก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 ไปเลยพ่อว่านะ อันนี้คือฝันแรกนะครับบุญนำโชคสรุปว่าจังสี่คือฝันแรก
จ้ะ
พ่อก็ยังบ่ได้ตีเป็นเลขดิ
แม่นจ้ะ
พ่อยังงงอยู่ว่าเอามันคืออีหยัง ต่อมาฝันสองครับฝันขึ้นที่สองพ่อฝันว่า ได้ไปซอนฮวกซอนหยังนี่ละ
จ้ะ
บาดนี้ซอนขึ้นมานี่ เป็นหมูสามสั้นเป็นไข่ต้ม เป็น คล้ายๆของไหว้เจ้านะคุณพ่อคุณแม่
อื ม
คล้ายๆของไหว้เจ้าบาดนี้ก็เลยเทใส่กระสอบดิบาดนี้
จ้ะ
เทใส่กระสอบปานนะกระสอบสีน้ำตาลนะ
จ้ะ
เต็มกระสอบบาดนี้มัดนะครับเอาขึ้นบาแบกจังสิเอาขึ้นบาแบกกลับบ้าน
หมายถึงพ่อน่ะบ่สอนเสร็จแล้วเอาอันที่สอนได้นี่เป็นพวกหมูพวกหยังของหวานคล้ายๆของหวานในความรู้สึกพ่อน่ะ
แมนหมูเห็ดเป็ดไก่นี่
เทใส่ในกระสอบป่านแล้วแบกขึ้นบ่าเจ้าของ
แบกขึ้นบาถุงบักไงเลย
อืม
ช่วงที่ย่างกลับบ้านว่าสั่น คนจากมาตาใส
จ้ะ
ล่ำตามพ่อ ชาวบ้านนี่
แฮ่บ่
นะชาวบ้านนี่บ่ว่าสิเป็นแม่ยิ่งผู้ชาย
จ้ะ
ล่ำตามพ่อล่ำแต่บ่มีเสียงดนตรี
เอ้า หยังน้อบาดนี้
ล่ำตามพ่อมวนพากันมวนไงกุบเลย
จ้ะ
แต่บ่มีเสียงดนตรีก็เอาง่ายๆว่ามาจากหลายหมู่บ้าน
จ้ะ
นะครับมาล่ำตามพ่อ
อืม
หลังจากที่แบกอันนี้ละแบกเป็นของเซ่นไหว้นี่ สิกลับบ้านนะ
อืม
พ่อก็ยังมาเอ้าเป็นหยังคือฝันจังสั่นเป็นหยังคือฝันจังสี่
จ้า จ้า
แต่พ่อคิดว่า เป็นตาได้โชคได้หมานอยู่เนาะพ่อคิดจังสี่
พ่อคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีบ่ทันได้ตีเป็นเลขคือเก่าแต่ว่าฝันสองอ๋อ
บาดนี้ฝันสาม
จ้า
คือพ่อนี่ย่างไปกับเมีย นะครับพ่อนี่เดินไปกับเมีย
จ้า
ก็คือไปเจอหนองน้ำบ้านเฮาเอิ้นบวกน้ำ
จ้า
ป่าคอนนะครับป่าขอนอยู่ป่ามารวมกันอยู่แล้วพ่อก็เอาแหเนี่ยเหวี่ยงลงไป เหวี่ยงลงไป แล้วก็เห็นปลาน่ะดิ้นสู้แห
จ้า
ก็เลยให้เมียเนี่ยกดแหเนี่ย ลงไปในขี้โคลน
จ้า
บ้านเฮาก็คือเหยียบตีนแห
จ้า
นะครับเหยียบส้นแหเหยียบตีนแหบ่ให้ปลาออกบาดนี้จับปลาขึ้นมาได้ให้เมียอุ้มตัวใหญ่ๆจังสิ
จ้า
นี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยปลาคอใหญ่ แต่พ่อจับขึ้นมาน่ะตัวของพ่อน่ะมีแต่หัวกับไส้
จ้า
พอมีแต่หัวกับไส้เลยบอกว่าเฮาสิเอากลับบ้านจังใดดีนะครับก็เลยเอาหัวกับไส้เนี่ย
จ้า
ตัวใหญ่ๆซ้ำกันนี่ล่ะยัดเข้าไปในปากของที่เมียถืออยู่เนี่ย
อืม
ปลาตัวที่เมียถืออยู่นี่
จ้า
พอถือได้แล้วอุ้มได้แล้วก็เลยสิไปล้างแห
จ้า
จะไปล้างแหคือแหมันเปื้อนขี้โคลนเดินไปบ่อน้ำใสนะครับผม ไปเห็นอีแข่สองตัวอีก
เอา
ไปเจอจระเข้อีกสองตัว
จ้า
นะครับตัวใหญ่กับตัวเล็กน้ำใสๆเลย กำลังวาสีล่างแห
จ้า
ตัวน้อยแล่นขึ้นมากัดขาพ่อ
เอา เลขเขาแล้วเหรอ มันสวบเข้าเลยเหรอ
พ่อคิดว่าทั้งพันพ่อว่าเลขเขาแล้ว
จ้า
ตัวเลขเนี่ย เลยมาเป็น ฝันที่สามนี่
จ้าจ้าพ่อ
พ่อเลยมาคำนวณว่าเอ้าฝันแรกมันเป็นจังซี่ฝันสองมาเป็นจังซี่อ๋อฝันสามเป็นจังซี่พ่อว่าตัวเลขอยู่ในฝันสาม
จ้า อืม
แต่ก่อนหน้านี้คือเป็นนิมิตหมายที่ดีมาบอกพ่อ
โอ้จ้าจ้า
นะครับพ่อเลยตีง่ายๆเลย ปกติที่พ่อฝันในลักษณะเนี่ย งวดไอ้ฝันปลาคอกระโดดขึ้นเนาะแล้วมี
มีผู้ชายมาห้องบอกข้างหลัง
มาแมนมาห้องบอกข้างหลังว่าเจ็ดนะเลขประจำตัวพ่อมีเจ็ดเด้อ
อ่า จ้า
เพิ่นเลยตีงวดนี่งวดวันที่1 เมษายนนี่ เมษา2566นี่
จ้า
ว่าได้จับปลาคอกับเมียเพิ่นได้อุ้มปลาคอแล้วอีกตัวหนึ่งมีแต่หัว เพิ่นก็ตีเจ็ดคือเก่า
ถ้าเห็นปลาคอจังไรก็ต้องมีเจ็ดสำหรับพ่อพ่อว่า
ถูกต้องถูกต้อง
จ้า
ถ้าพ่อเห็นปลาคอย่ามไหนเป็นเจ็ดทันที
อ๋อ
แล้วถามว่าเป็นเจ็ดหยังพ่อตี72 72กับ75 72มาตาใส
จ้า
ก็คือป่าสองตัว
จ้า
ไปกับเมียสองคน แล้วก็ไปเจอจระเข้สองตัว
เออจระเข้ก็เป็นเจ็ดอยู่ดิ
ก็ใช่ไง
เลขสองตัวอีกโอ้
พ่อตี72 กับ7หยังบัดนี้75
จ้า สองโตซ้ำนี่
ตีเลขสองหาง
เอ้า
72กับ75เอ้าพ่อแล้วหามาแต่ไส
จ้า
พ่อตีแหแล้วกันว่าซั่น ตีตัวพ่อเป็นหา
อืม จ้า
ตีแห แหเป็นหาแล้วก็ตีเลขสองนี่ล่ะมันตีลังกาเป็นหา
จ้า แมนแมนจ้า
ซ้ำนั่นเลยคุณพ่อคุณแม่ แขนเลยใส่อันที่ตดไว้
อืม เด้
บ่ นี่เลย
แขนแขนเลยงวดนี้
นี่นะครับ เถียงนาเฮี้ยน พ่อตีซ้ำนี่เลย
จ้า
อาจจะยาวในจักหน่อยเด้อคุณพ่อคุณแม่แต่บุญนำโชคอยากอธิบายให้เข้าใจนะครับเพราะว่าพ่อฝันติดต่อกัน3คืนนะครับ
จ้า
3คืนนะครับฟังดีๆนะคุณพ่อคุณแม่ พ่อตีแค่เท่านี้เลยเลขงวดนี้ เลขงวดวันที่1เมษายน2566นี่พ่อเถียงนาเฮี้ยนฝันแล้วก็ตีซ้ำนี่เลย
จ้า
มักบ่มักจังไดลองพิจารณาเบิ่ง นะครับผม ก็คือสิเข้าใจกันอยู่ดอก เอาตามนี้เนาะ เอาเดี๋ยวสิโชว์นี่เบิ่งอีกเที่ยนึงสำหรับผู้ได้โชคได้หมานกับพ่อเนาะ
จ้า
อยากจะซอยพ่อ เห็นว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์ว่าซั่นอยากได้มอเตอร์ไซค์มือสองจากคันหนึ่ง
จ้า
คันละ10,000 กว่าบาทนี่ละ
แมน
นี่นะครับบัญชีของ ภรรยาพ่อ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเมียพ่อนั่นละ บัญชีพ่อเถียงนาเฮี้ยนนะครับ 020402952 517โอ้ยจะแมนหลายตัวธนาคารออมสินนะครับนางดวงรัตน์นะครับผม
ออมสินเป็นศิลา
แคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่
จ้า ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจเนาะความฝันกะเบิ่งคลิปซ้ำอีกก็ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ได้นะเบิ่งได้หลายๆเทื่อเลยนะคะมันบ่หายไปไสนะคะเบิ่งจนกว่าสิเข้าใจจนกว่าสิตีโจทย์แตก
แมน ตามนั้นละคุณพ่อคุณแม่เอามากระจัดขัดกระพานนะครับผมสำหรับความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนเดี๋ยวจังใด
นะ
มีแนวทางดีๆอยู่ใส่บุญนำโชคสีเฝ้าตามมาให้นะครับผมจังใดได้เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ